สวัสดีครับ มาพบกับเรื่องเล่าของสายล่าอุบากองกันต่อ ในเรื่องต่อไปกันเลยนะครับ วันนี้สายล่าอุบากองนั้นจะนำเรื่องราวของพรานป่า ผู้มีวิชาอาคม ในไสยศาสตร์อีกสายหนึ่ง มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรนั้น เราไปติดตามรับฟังกันเลยครับ การที่หลายคนนั้นมาฝึกไสยศาสตร์ หรือคาถาอาคมนั้น ส่วนมากก็จะมีจุดประสงค์ เพื่อที่จะให้บรรลุผลประโยชน์หรือเพื่อที่จะได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการนั่นเองครับ ดังนั้นไสยศาสตร์นั้นก็จะแบ่งออกเป็นสองสาย สายแรกนั้นก็คือไสยศาสตร์ขาวหรือสายขาวนั่นเองครับ ไสยศาสตร์ขาวหรือสายขาวนั้น ยกตัวอย่างก็คือพ่อวิคำที่สายล่าอุบากองได้เล่าให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ คนที่ฝึกไสยศาสตร์หรือคาถาอาคมในด้านสายขาวนั้น ก็จะส่งผลให้การกระทำนั้น จะมีผลเป็นสุข ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นครับ เช่น การฝึกไสยศาสตร์เพื่อให้ตัวเองอยู่ยงคงกระพัน การทำพิธีต่างๆเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง รวมถึงการแก้อาถรรพ์ต่างๆให้กับชาวบ้านหรือคนที่มาขอความช่วยเหลือนั่นแหละครับ เรียกว่าไสยศาสตร์สายขาว ส่วนไสยศาสตร์อีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าไสยศาสตร์ดำหรือไสยศาสตร์สายดำหรือมนต์ดำนั่นแหละครับ ไสยศาสตร์ชนิดนี้ ก็จะทำเพื่อให้ร้ายแก่ผู้อื่น ซึ่งผลที่ออกมาก็จะเกิดเป็นในทางเป็นทุกข์แก่ผู้อื่นนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นการทำเสน่ห์ยาแฝด การทำคุณไสยฝังรูปฝังรอย ซึ่งจะทำให้ก่อผลร้ายแก่ผู้อื่น ถือว่าเป็นมนต์ดำหรือการทำในสิ่งที่สายดำนั่นเองครับ และวันนี้เองสายล่าก็จะมายกตัวอย่าง พรานที่ศึกษาไสยศาสตร์ดำหรือมนต์ดำมาเล่าให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับฟังกันครับ แต่ก่อนอื่นก็จะเล่าถึงความเหมือนและความต่างของไสยศาสตร์ดำและไสยศาสตร์ขาวกันก่อนครับ ความเหมือนกันก็คือทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นสายดำหรือสายขาวนั้น การที่คุณจะทำให้เกิดอิทธิปาฏิหาริย์นั้นก็ต้องฝึกจิตครับ หรือการทำสมาธินั่นเอง ซึ่งในทางพระพุทธศาสนา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสไว้นะครับ ว่าคนที่ทำสมาธิจนถึงฌานที่สี่นั้น ก็จะได้อภิญญา หรือที่พวกเราชอบเรียกกันว่ามีอิทธิปาฏิหาริย์นั่นแหละครับ พระเจ้าบอกว่ามีถึงแปดอย่างเลยทีเดียว หรือที่เรียกว่าอภิญญาแปดนั่นเอง ซึ่งหากใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นปุถุชนธรรมดาหรือภิกษุสงฆ์ที่ทำสมาธิหรือฝึกจิตตัวเองถึงฌานสี่ก็สามารถที่จะกำหนดหรือน้อมรับหรือน้อมไปทางรับอภิญญาก็จะได้ตามที่ตนปรารถนานั่นเองครับ แต่หากคนไหนไม่สนใจในเรื่องอภิญญานี้ มุ่งสู่มรรคผลนิพพานก็จะสำเร็จเช่นเดียวกันครับ เมื่อถึงฌานสี่แล้วนั้นพระเจ้าบอกว่าอภิญญาที่ได้นั้นส่วนมากก็จะเป็น สามารถที่จะเหาะเหินเดินอากาศได้ ดำลงในดินเหมือนดำอยู่ในน้ำ เดินบนผิวน้ำเหมือนเดินบนบก รวมถึงการเดินทะลุกำแพงหรือภูเขา เหมือนกับเดินไปในอากาศ อีกทั้งยังสามารถที่จะกำหนดจิตรู้ว่าคนอื่นเขาคิดยังไงได้อีกด้วย รวมถึงการมีตาทิพย์สามารถมองเห็นภพภูมิอื่นๆได้ มีหูทิพย์สามารถได้ยินได้ฟัง สิ่งที่เกิดขึ้นในภพภูมิต่างๆได้ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่แปลกประหลาดครับ มีขึ้นแล้วและเกิดขึ้นมานานแล้วด้วยนั่นเอง แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้พระเจ้าท่านก็รังเกียจเดียดฉันเลยทีเดียวครับ ท่าน มีการกำหนดไว้ด้วยว่าหากภิกษุสงฆ์ รูปใดที่ แสดงฤทธิ์ พวกนี้นั้นท่านจะปรับอาบัติไปด้วยนะครับ ก็คือผิดกฎของสงฆ์นั่นเองครับ แต่การทำสมาธิถึงฌานสี่นั้นก็ไม่ใช่ว่า จะสามารถที่จะมีอภิญญาหรือได้อิทธิฤทธิ์ทุกคนนะครับ ยกตัวอย่างอย่าง พระสารีบุตรซึ่งท่านเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้านั้น พระเจ้าเคยตรัสว่าสารีบุตรนั้น ทำสมาธิได้ เทียบเท่ากับพระพุทธเจ้าเลยนะครับ อยากจะเข้าอยากจะออกสมาธิตอนไหนก็ทำได้หมด แต่พระสารีบุตรเองก็ไม่ได้มีอิทธิปาฏิหาริย์ใดๆเลยนั่นเองครับ ย้อนมาที่เรื่องราว ที่เราจะเล่ากันวันนี้ครับ นั่นคือสิ่งที่เหมือนกันของสายไสยศาสตร์สายดำและสายขาว ทั้งสองสายต้องฝึกจิตนั่นเองครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างไสยศาสตร์สายดำกับสายขาวนั้น ไสยศาสตร์สายขาวนั้น การที่คุณจะฝึกให้ได้สำเร็จนั้น ต้องใช้ความมานะและความความเพียรพยายาม รวมถึงกระทำแต่ความดี ฝึกจิตให้ได้จนถึงฌานสี่ แล้วคุณถึงจะได้อภิญญาต่างๆ ตามที่ใจต้องการ และก็สามารถที่จะ นำคาถา อาคมนั้นมาใช้เพื่อตอบสนองความต้องการให้คนอื่นหรือตัวเองมีความสุขได้นั่นเองครับ แต่ไสยศาสตร์สายดำนั้นแตกต่างกันไปครับ ไสยศาสตร์สายดำนั้น เนื่องจากทำให้ มีผลทำให้ร้ายผู้อื่นให้เป็นทุกข์นั้น ดังนั้น การที่ใช้ ไสยศาสตร์มนต์ดำกับคนอื่น หากใช้แล้วมีผลสำเร็จ มันก็จะทำให้ตัวคุณสูญเสียอีกสิ่งหนึ่งไปด้วยครับ เหมือนกับต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันนะครับ และวันนี้เองสายล่าก็จะนำเอาเรื่องราวของ พรานป่าผู้หนึ่ง ที่ศึกษาไสยศาสตร์ดำหรือมนต์ดำ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ก่อนอื่น สายล่าอุบากองต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่า เรื่องราวที่จะเล่านี้ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้อง กับเรื่องที่พรานป่าผู้นี้ฝึกหรือศึกษา ไสยศาสตร์ดำหรือมนต์ดำเลย เพราะว่ามันอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของสายล่าก็ได้ครับที่โยงเข้าไปกับเรื่องราวเรื่องนี้ และอีกอย่างหนึ่ง สายล่าจะไม่ขอเอ่ยชื่อของ พรานป่าผู้นี้นะครับ เนื่องจากอาจจะไปกระทบ ต่อจิตใจของลูกหลานหรือบุคคลอื่นที่ได้ยินที่เป็นญาติของ พรานป่าผู้นี้ครับ อีกทั้งพรานป่าผู้นี้ก็ยังคง ปัจจุบันนี้ยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ แต่ท่านได้เปลี่ยนจากการศึกษาไสยศาสตร์สายดำหรือมนต์ดำมาเปลี่ยนเป็นไสยศาสตร์สายขาว และก็ช่วยเหลือคนอื่น ในทางที่ถูกต้องแล้วนะครับตอนนี้ เรื่องราวของ พรานป่าคนนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ ตอนวัยเด็กนั้นท่านก็ศึกษาไสยศาสตร์ ทางสายดำนี่แหละครับ จนทำให้มีวิชาอาคมแก่กล้าคนหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านในย่านชนบทที่สายล่า อาศัยอยู่นั้นรู้ซึ้งถึง เกียรติศักดิ์ ของพรานป่าผู้นี้เป็นอย่างดีครับ มีความสามารถในเรื่องหลายเรื่องมาก เรื่องที่ ทำให้ชาวบ้านต่าง รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั้น ก็เห็นจะเป็นเรื่องของการปิดป่าละครับ พรานป่าหลายคนรู้ตัวดีว่าการปิดป่าเป็นยังไงครับ หากเราเข้าป่าแล้วถูกปิดป่านั้น เราจะล่าทั้งวันหรือไปสักกี่วันก็จะไม่ได้สัตว์ป่าเลยแม้แต่ตัวเดียวครับ ซึ่งพรานป่าแถวบ้านหากใครออกจากบ้านไปแล้ว บังเอิญไปเจอพรานป่าคนนี้ ก็ต้องกลับมามือเปล่าละครับ เพราะพรานป่าคนนี้ เมื่อเห็นคนออกไปล่าสัตว์แล้วก็จะชอบทำการปิดป่า จนทำให้พรานคนอื่นไม่สามารถ หากินได้นั่นเองครับ เนื่องจากเป็นคนที่มีวิชาอาคมเข้มขลังมาก ไร่นาของพรานป่าผู้นี้ก็ไปสร้างในพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยอยากที่จะไปทำกันครับ ซึ่งทางชนบทเขาจะเรียกว่า โป่งหรือจำ ซึ่งสถานที่ที่เป็นโป่งหรือจำนั้น ชาวบ้าน ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีสิ่งลี้ลับอาศัยอยู่ หากเราไปรบกวนก็อาจจะทำอันตราย ให้เราได้นั่นเองครับ เลยไม่มีใครกล้าที่จะ เข้าไปทำไร่ทำนาตรงนั้น แต่พรานป่าผู้ ศึกษา ไสยศาสตร์ดำหรือมนต์ดำนี้ไม่เกรงกลัวสิ่งใดครับ ก็ได้ไป ทำไร่และก็ทำนาปลูกผลไม้ สร้างกระท่อมไว้ตรงจำหรือโป่งแถวนั่นแหละครับ และก็ทำมาเรื่อยๆ ตอนช่วงแรกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นครับ จนพรานป่าตัวนี้แต่งงานแล้วก็มีลูกถึงหกคนด้วยกัน มีลูกสาวสามคน และก็มีลูกชายอีกสามคนครับ มีลูกหกคน ท่านก็ทำมาหาเลี้ยงลูกไปเรื่อยๆ จนนานวันเข้าเมื่ออายุเริ่มแก่ลง คาถาอาคมต่างๆของท่านก็เริ่มเสื่อมถอย ก็เลยส่งผลกระทบมายังลูกของท่านครับ คนแรกนั้นเป็นลูกชายคนกลาง ก็เกิดล้มป่วยลงโดยไม่ทราบสาเหตุ ไปหาหมอและรักษาที่โรงพยาบาลต่างๆหลายโรงพยาบาลมาก หมอก็ตรวจแล้วก็ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร พรานป่าผู้นี้ก็ทำพิธีต่างๆเพื่อที่จะให้ลูกของตัวเองนั้นรอดพ้นจากความตาย แต่เหตุการณ์ก็ไม่ได้เป็นดังนั้นครับ อยู่มาต่อมาอีกไม่นานนัก ลูกชายคนกลางเขาก็ได้เสียชีวิตเป็นคนแรกครับ พรานป่าผู้นี้มีความเสียใจเป็นอย่างมาก และต่อมาก็เกิดอีกเหตุการณ์หนึ่ง คือลูกสาว คนที่คนโตสุดของพรานป่าคนนี้ ได้ไปหลงรักกับชายในหมู่บ้านนั่นแหละครับ ลูกสาวของพรานป่านั้นก็ได้รักและชอบพอกับผู้ชายคนนี้มาก จนได้แต่งงานกัน ซึ่งตอนแรกนั้นชายผู้นี้ก็ไม่ได้รักลูกสาวของพรานป่าแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าพรานป่าเขาได้ใช้วิธีอะไร จนทำให้ทั้งคู่นั้นรักและก็ได้แต่งงานกันมีลูกหนึ่งคน แต่ต่อมา ชายหนุ่มผู้นั้นก็ไม่ได้ละความเจ้าชู้ของตนเองครับ ก็ไปเจ้าชู้แล้วทำให้ลูกสาวคนโตของพรานป่านี้ เสียใจร้องไห้อยู่บ่อยครั้งมาก พรานป่าผู้นี้รู้สึกสงสารลูก เลยได้ทำพิธีมนต์ดำอีกอย่างหนึ่ง ที่ทางบ้านเขาเรียกว่าการผ่าจ้านครับ ผ่าจ้านก็คือการแยกชายหญิงที่รักกันให้เกลียดกันนั่นเองครับ เมื่อทำแล้วลูกสาวของพรานป่าคนนี้ ก็เกลียดสามีของตนจนเลิกทางกัน และต่างแยกย้ายกัน ไปสร้างครอบครัวใหม่ครับ แต่ลูกสาวของพรานป่าคนนี้ก็ได้เข้ามาทำงานกรุงเทพ ใช้เวลาทำงานอยู่ราวห้าปี ลูกสาวของพรานป่าคนนี้ก็ได้เสียชีวิตลงอีกครับ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุใด และซ้ำร้ายไปกว่านั้น เมื่ออายุยิ่งมาก มนต์ขลังที่เคยมีมาก็เสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆ ทำให้เกิดการเจ็บป่วยกันทั้งครอบครัว และสิ่งที่ตามมาซึ่งเกิดโศกนาฏกรรมอันยิ่งใหญ่กับครอบครัวนี้ก็คือ ลูกชายคนโตแล้วก็ลูกสาวคนรองครับ ได้ป่วยกระทันหัน และก็เสียชีวิตผัดกันคนละวันครับ คือวันแรกนั้น ลูกสาวคนกลางนั้นเสียชีวิตก่อน แล้วก็ได้ทำพิธีตั้งศพอยู่ที่บ้านครับ แต่รุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง ลูกชายคนโต ซึ่งพรานป่าคนนี้รักมากครับ ก็ได้เสียชีวิตลง ทำให้พรานป่าผู้นี้โศกเศร้าและเสียใจเป็นอย่างมากครับ วันที่ฌาปนกิจศพก็ทำพร้อมกันเลยครับ ศพก็ตั้งอยู่พร้อมกัน พรานป่าผู้นี้เสียใจมากครับ สายล่าเองคิดว่าคงเป็นผลมาจากการที่ท่านได้ศึกษาคุณไสยสายดำนี่แหละครับ และก็ได้ทำพิธีต่างๆให้กับชาวบ้าน ที่มาขอความช่วยเหลือ ในเรื่องการที่จะทำร้ายศัตรูของตัวเองนั่นเอง เลยส่งผลกระทบมายังครอบครัวของพรานป่าคนนี้ครับ ถึงแม้ตัวพรานป่าเองนั้นจะเป็นคนที่มีวิชาอาคม แต่เมื่อนานเข้า อาคมนั้นก็เริ่มเสื่อมถอย แต่สิ่งที่ส่งผลน่ะไม่ได้ส่งผลกับตัวพรานป่าที่ศึกษาเรื่องนี้ครับ ผลกรรมที่ตามมาดันไปตกอยู่กับลูกๆของพรานป่าผู้นี้นั่นเอง ท้ายที่สุดพรานป่าคนนี้ก็เลยออกบรรพชาครับเป็นสามเณรไม่ได้อุปสมบทนะครับ ก็ได้บวชเป็นสามเณรอยู่หนึ่งปี หลังจากนั้นก็สึกออกมาแล้วมาศึกษาคุณไสยในสายดำ จึงให้ครอบทำให้ครอบครัวนี้ เหลือลูกสาวหนึ่งคนและลูกชายหนึ่งคน รวมถึงหลานสาวอีกหนึ่งคนนั่นเองครับ และทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติสุขดี ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วครับ และพรานป่าผู้นี้จากเดิมที่เคยศึกษาในเรื่องคุณไสยช่วยเหลือคน เพื่อที่จะให้ไปทำร้ายศัตรูของตนเอง หรือทำเรื่องในสิ่งที่มันเป็นคุณไสยสายดำ ก็เปลี่ยนมาเป็นทำคุณไสยในด้านสายขาวนั่นเองครับ นี่ก็เป็นความแตกต่างของพรานสองคนที่เลือกวิธีการในการใช้คุณไสยหรือวิชาอาคมในทางที่ต่างกัน ผลกระทบก็จะแตกต่างกันไปด้วยครับ ดังนั้นก็ฝากให้พรานรุ่นรุ่นหลัง พึงระลึกไว้นะครับว่า การที่จะเลือกการใช้คุณไสยหรือวิชาอาคมนั้น ก็ต้องเลือกให้ถูกทางครับ ผลกระทบถึงแม้อาจจะไม่โดนกับตัวผู้ที่กระทำเอง แต่อาจจะกระทบต่อลูกหลานหรือญาติมิตรได้นั่นเองครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่สายล่านำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ หากสายล่าอุบากองพูดผิดพลาดไปก็กราบขออภัยพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนชอบก็ช่วยกดถูกใจ และก็อย่าลืมกดติดตามช่องสายล่าอุบากองไว้ด้วยนะครับ สายล่าจะนำเอาเรื่องราว วิถีชีวิตในชนบทที่ลึกลับ และก็มีเรื่องลี้ลับอีกมากมาย มาเล่าให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้ฟังครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ